สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องที่พี่ท่านในชุดรอบเช้าของเรานะครับก็มาอีกแล้วครับพี่นะครับกับ ในช่วงเช้าๆนะครับเอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับในช่วงเช้านี้ก็ราคาเริ่มต้นแบบ300 บาทแบบรัวๆให้เลยนะครับรัวในที่นี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมบ้างนะครับพระหลักขนาดไหนนะครับในชุดเช้านะมาเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่ ไม่ต้องอะไรกันมากมายแล้วพี่นะครับเดี๋ยวจะมัวขี้ตากันซะนะครับช่วงเช้าๆจัดกันเลยดีกว่า รายการแรก สำหรับรายการแรกนะครับในชุดช่วงเช้านะครับประเดิมไปด้วยนะครับหลวงปู่ทวด05เนื้อว่านพระดูง่ายนะครับ พี่ดูเนี่ยนะครับ05นะครับไม่ใช่97นะครับที่05แบบพระแท้ๆเลยพี่ นะครับ05แบบพระแท้ๆเลย จัดให้ นี่ครับพี่จ๋าจัดให้ครับพี่เอาไป300นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน05เนี่ยพระแบบ พระน่าใช้พุทธคุณนะครับพูดตามหลักความเป็นจริงคือเป็นพระที่น่าใช้พุทธคุณนะครับองค์ต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับก้นระฆังนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค แต่อาจจะช้ำหน่อยนะใช้หน่อยใช้หน่อยครับพี่น่าใช้คำนี้ดีกว่าเนาะใช้หน่อย นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พ่อพรหมเอา300 บาทนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ300 บาทนะครับแล้วก็ไปได้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับผมไม่มั่นใจว่าบล็อกนี้เขาเรียกว่าบล็อกอะไรนะ เนี่ยดูหน้าดูตาดิ หลวงพ่อเงินนะแต่พิมพ์นี้บล็อกนี้ไม่ได้เจอทั่วไปนะ เนี่ยครับผิวพรรณพระแบบผมดูแล้วเป็นธรรมชาติพี่300 บาท นี่ครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะเอาไป300นี่ครับ300 บาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่พระรอด ปู่วัดพระสิงห์ นะพระรอดวัดพระสิงห์ครับพี่นะครับโหเนื้ออย่างสวยเลยพี่ดูเนื้อดิ แห้งนะแห้งต้องมานะแห้งต้องนำครับพี่นะครับวัดพระสิงห์300 บาทนะครับพระรอดนะวัดพระสิงห์ก็300เนี่ยวัดพระสิงห์แล้วก็องค์นี้ อันนี้เป็นเขี้ยวนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับปลายเขี้ยวนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเอาหลวงพ่อปานนะครับดูได้เนี่ยดูง่ายสบายตาพี่นะครับเอา300นี่ครับนี่เป็นไงเช้าๆผมบอกแล้วรัวให้เลย นี่ครับเช้าๆนี่ผมรัวให้เลยพี่เนี่ยอาบาเช่เนื้อเหลืองรอวัด นะอันนี้ก็ดูง่ายดีอาบาเช่นะครับเนื้อเหลืองรอวัดตะไบเดิม นะร่องรอยลายตะไบเดิมๆเลยพี่300 บาท นะครับเนี่ยรอยช่อเดิมอ่ะ คือแบบเนี้ยพี่ไร้ข้อกังขานะครับไร้ข้อกังขา300 บาท นะครับ300แล้วก็พ่ออีนะครับ อันนี้เหรียญเดิมนะครับอันนี้เป็นห่วงในตัวนะครับหูในตัวนะครับก็เดิมดีนะครับนะหลวงพ่ออีครับพี่นะผมไม่มั่นใจว่าเขาสร้างในยุคไหนในวาระไหนนะครับแต่ห่วงคู่ตัวเดิมๆรอยตัดเดิมพระดูง่ายดีพี่ นะครับแค่รู้ว่าสร้างปีไหน นะครับพี่จ๋าแค่รู้ว่าสร้างปีไหนเท่านั้นเอง เอา300 บาทนะครับหลวงพ่อทาครับพี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับนี่ดูนี่ หลวงพ่อทานะครับเห็นไหมโลหะที่ไม่เข้ากันมีจ้ำเหลืองจ้ำแดงนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก พ่อเท้า300รุ่นแรกนะครับพ่อทา300 บาทนะครับอันนี้จริงๆเป็นพระ วัดกรุงเทพแน่นอนนะไม่มั่นใจว่าวัดบวรวัดสุทัศน์วัดอรุณนะครับจะเป็นรูปแบบเป็นพระกิ่งราชการนะครับเป็นหล่อโบราณครับพี่นะพระแบบนี้ไม่ต้องกลัวถอดพิมพ์นะครับไม่มีถอดแน่นอนนะครับหล่อโบราณเดิมๆเลยพี่ รอยช่อด้านล่างหล่อโบราณเดิมๆเลยพี่ เอาไป300นะครับนี่เป็นไงนี่ครับผมแบ่งเลยเช้านี้ นะครับรัวๆกันไป รัวๆกันไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปนะครับพระคงกรุเก่า นะครับพระคงกรุเก่าอยู่ในกรอบสแตนเลสแบบเขาเรียกอะไรแบบเดิมๆเลยพี่นะใบโพกิ่งก้านสาขาใช้คำว่าแบบเด้งๆนะครับใช้คำว่าแบบเด้งๆครับพี่แนวเนื้อหาชัดเจน300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นซุ้มกอกกับพี่แนวกู่พิกุลนะครับแร่มะขามงามจับใจนะครับซอกแขนลึกปึกนะครับซอกแขนนะลึกปึก นับด้านหลังรอยป่านเดิมๆแร่มะขามระยิบระยับในเนื้อพระนะพี่นะอย่างชัดเจนเลยนะเอา300 บาท นะครับ300 บาทนะครับ300ปู่สุกปากคลองมะขามเท่าเน้นดูง่ายสบายตานะครับเนื้อตะกั่วไข่เดิมๆนะครับเนื้อตะกั่วไข่เดิมๆหลังปลายผ้าแบบเบาๆ300 บาทนะครับรูปหลวงพ่อเดิมนะครับรูปนี้ขาดไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับจากขอบเดิมๆเลยพี่นะครับสำหรับรูปหลวงพ่อเดิมนะครับรอยจานมือด้วยนี่ด้านหลังพี่เห็นไหมพุทธซ้อนนะครับรอยจานมือเดิมๆนะครับกระดาษหนังไก่เก่าๆ300 บาท นะครับโอ้โหราคาแบบกรุบกริบนะครับเช้านี้กรุบกริบแน่นอนนะครับ3 เกลอต่อเนื่องเลยพี่ นะครับเนื้อเมฆกระพัดนะ3 เกลอนะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับยันนี่เป็นสันเป็นแท่งเลยพี่นะครับมาเป็นเส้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 นเลย300 บาทนะครับ3 เกลอ3 เกลอรีรามเม็ดขนุนครับพี่โอ้โหเม็ดนี้มันย่องนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสพร้อมแขวนพร้อมใช้สำหรับพระรีรามเม็ดขนุนนะครับสำหรับเม็ดนี้นะครับราดำราดินราเดิมๆความเก่าความแห้งนะครับรอยย่นเนื้อดินด้านหลังนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมบอกแล้วผมรัวเลยนะครับไม่สน นะครับรัวกันแบบยาวๆไปเลยพี่นะครับหลวงปู่โตกับพี่นะครับเป็นพระศิวลีตะกรุด1 ดอกนะครับโอ้พี่ดูมวลสารด้านในเนื้อนะพี่นะน้ำเนื้อนี่หนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มเลยที่พี่นะครับนี่ตะกรุด1 ดอกนะน่าจะเป็นตะกรุดเงินพี่ดูดิ เห็นไหมตะกรุดนะ เอาไปพี่300 บาทนะครับรัวเข้าไป รัวเข้าไปนะครับหลวงปู่ทิมกับพี่พิมพ์เล็กนะครับต่อโคสาราตรงหน้าอกนะครับมีแผ่นทองแปะไว้ มีแผ่นทองแปะไว้อย่างชัดเจนครับพี่นะครับอันนี้เป็นโซนเนื้อแดง นะบอนทองเดิมๆ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นนางพญานะพี่นะกรุน้ำนะครับเรียมไว้ใช้อย่างชัดเจนนะครับนางพญากรุน้ำนะครับเนื้อนี่แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นกวดนะพี่นะผุดออกมาอย่างให้เห็นอย่างเด่นชัด สวยเดิมและธรรมชาติ 300 บาทนะครับ300 บาทโอ้โหยิงยาวๆไปเลยพี่นะครับนะองค์นี้เลยนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมครับพี่ นะครับพี่จ๋าสมเด็จบางขุนพรหมนี่คราบกรุเดิมๆเห็นไหมแบบไม่ต้องหลีกหนีนะครับคราบกรุนะนี่คือคราบกรุเขาเลยพี่เดิมๆนะครับบางขุนพรหม เนี่ยดูคราบ บางขุนพรหมเอา300บางขุนพรหม300 บาทนะครับ300 บาทนะครับลากยาวไปเลยพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าข้างอู่ นะครับข้างอู่เนื้ออย่างดูเลยอันนี้ดูเนื้อดูรอยจานเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อดูรอยจานเนี่ยพี่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า300 บาท นะครับ300 บาทนะพี่นะครับยิงยาวกันต่อเนื่องกันไปนะครับกับพระปิดาองค์นี้ อันนี้เนื้อสวยครับพี่เป็นพระปิตาเนื้อเมฆพัดนะครับมีดอกจันด้านหลัง พระบิดาเนื้อเมฆพัดนะครับมีดอกจันด้านหลัง300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อนะครับนะเป็นคล้ายๆรูปทรงอุปคุตเลยนะครับแต่เป็นหลวงพ่อนั่งด้านในนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นพระอาจารย์ท่านใดนะครับร่องรอยการหล่อโบราณองค์นี้ชัดเจน นะครับ ชัดเจนและธรรมชาติ เป็นหลวงพ่อด้านในนะครับหลวงพ่อด้านในเอาไป500อันนี้พระแท้พี่แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะครับแล้วนี่กะลาแกะครับพี่แกะเป็นพระพุทธนะครับเป็นกะลาเรียมวินเทจนะพี่นะมีรอยจานหลังด้วยจานอุ เนี่ยดูเลย อันนี้แท้อยู่แล้วนะครับเอา300กะลาแกะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่ องค์นี้จะแกะน้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อพระสวยมากนะครับมีความปริแย้ร้าวรั่นนะครับในเนื้อพระเกศทะลุซุ้มนะวัดระฆังครับพี่นะครับเกศทะลุซุ้มพิมพ์สวยคมชัดลึก นี่ดูด้านหลังเนี่ย โอ้โหไปดูคราบเดียว นะครับดูคราบดูธรรมชาติดูร่องรอยเขาเรียกการหล่อเนาะไอ้การเขาเรียกร่องรอยที่เนื้อพระเขาเซตตัวพี่นะครับนั่นจะมาลงมาหล่ออะไรล่ะพี่เอ้ยในช่วงเช้านะครับ นะครับการเซตตัวของเนื้อพระนะพี่นะนับเป็นเม็ดนะครับโอ้โหนี่เนื้อสวยนะครับเอา ไป500แล้วกันนะครับไหนๆก็หล่อมาแล้วไหนๆก็หล่อมาแล้วเอาไป500แล้วกันนะครับเนี่ยองค์ต่อไปนะครับอันนี้ออกคลองของครับพี่นะครับนี่หล่อต้องแบบนี้นะครับเดิมและธรรมชาติ เห็นไหมหล่อมต้องแบบนี้นะครับหนุมานแบกแท่นนะครับนะใครที่ชื่นชอบนะครับนะพิมพ์หนุมานแบกแท่นนี้ต้ององค์นี้เลย นะครับพี่จ๋าต้ององค์นี้เลยพี่นะครับรอยโอ้โหพี่ดูร่องรอยเขาแทงเนี่ยแม่แทงได้งดงามมากนะครับคลาสสิกจริง เอาไป300นะครับไม่ต้องอะไรมากมายเอา300เช้า นะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้เนื้อสำริดนะ พระทับวัดทองนะครับพระทับวัดทองครับพี่ นะครับองค์นี้จะเป็นเหมือนแผ่นอยู่ด้านหลังนะครับก็จะมี ยันนะพี่นะยันมาปั้นมาเป็นเส้นเลยพี่นะครับนะพิมพ์ยันยุ่งนะครับพิมพ์ยันยุ่งครับพี่มีฉากเบื้องหลังด้วยเอาสวยนะธรรมชาติด้วยพี่นะครับเอา900นะครับอันนี้เอา900 บาทนะครับนี่เลยพี่อันนี้เป็นเซตเหรียญผมเหมามาได้นะ นะผมก็เลยเทใส่ถุงไว้เลย นะครับเป็นชุดเหรียญแบบว่าเหรียญเก่าอ่ะนะครับ ก็จะมีเหรียญ1 บาทเรือสุพรรณหงส์นะครับ แล้วก็มีแบบว่ารูปแบบเนี้ย แล้วก็จะเป็นแบบ เนี่ย เป็นเหรียญแบบบางเหรียญเป็นเหรียญเก่าที่เขาเก็บกันไว้อะพี่ผมก็ไม่รู้มันคือเหรียญแล้วโอ้โหก็เป็นกำเลย เนี่ยเป็นกำก็จะมีเนี่ยเหรียญแบบเก่าๆผมไม่รู้เขาเล่นกันหรือเปล่านะเนี่ย แล้วก็ผมได้มาแบบเนี้ยประมาณกี่เหรียญอะเป็นสิบสิบเหรียญเลยพี่เป็นเหรียญบ้านๆนะเนี่ยดูดิเนี่ยมีเหรียญเก่าๆเหรียญจักรเหรียญอะไรตั้งเหรียญอะไรเต็มไปหมดเลยพี่ คือไม่รู้ว่าใครที่ชื่นชอบเหรียญก็ผมแบ่งเอา300แล้วกันหมดเนี่ย เยอะมากเดี๋ยวผมนับให้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เหรียญ นะครับ20เหรียญเลยพี่นะครับเอาไป300 บาทนะครับ20เหรียญเพราะว่า ไปได้ชุดบ้านเขามาชุดนึงเลยนะชุดต้นเช้าผมให้เลย แล้วก็อันนี้ครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อจันทร์นะพี่เจ้าพ่อจันทร์บางมอนนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่เห็นไหมดูรอยหล่อ รอยหล่อโบราณแบบเนี่ยรอยหล่อโบราณแบบเขาเรียกอะไรหิ่งๆเลยเนี่ย เห็นไหมดูร่องรอยการหล่อได้เลย นะครับอันนี้เป็นพ่อจันทร์เอา500 บาทนะพ่อจันทร์ พิมพ์ปั้นนะครับอันนี้จะเป็นออกวัดปากทะเลที่พิมพ์ปั้นนะ วัดปากทะเลพิมพ์ปั้นเอา300เนี่ยหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นออกวัดปากทะเลพี่ พิมพ์ปั้นดูง่ายด้วยเอาไป300นะครับ300 บาท นะครับพิมพ์ปั้นแล้วก็อุปคุตนะครับอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะอุปคุต ก็สวย นะครับเห็นไหมอุปคุตก็สวยเดิมนะครับสำริดครับพี่ อุดข้างอุดสะโพกด้วยเอา300นะครับอันนี้จะเป็นกุสุดสว่านไหม เป็นพิมพ์หูกระต่ายไปพี่ เนี่ยนางพญานะ เนี่ยเอาพระดีๆพระแบบเนี่ยแท้ดูง่ายเลยพี่เอาไป300บาทนะครับไม่มีดึงไม่มียืดเยื้อนะครับแล้วก็เหรียญพ่อเดิม อันนี้น่าจะเป็นแจกแม่ครัวไหม อันนี้ก็เก่าไหมเก่าเดิมๆเก่าแบบธรรมชาติพี่พระเหรียญไม่ได้ทำอ่ะเป็นพระเหรียญชาวบ้านแบบเก่าๆเดิมๆมาเอา300นะครับรัวๆไปเลยอันนี้จะเป็นเนี่ยในดูเนี่ย พ่ออะไรนะ นะครับเป็นพ่อผุดบางเวียนนะครับหรือจะเป็นของ หลวงพ่ออะไรนะลืมชื่อซะอีกอะเนี่ย เป็นเนื้อผงคุกรักน้อยๆนะครับ จันเปิง นะครับจันเปิงเช้าๆมาค่อยคิดอะไรไม่ค่อยออกพี่นะครับเอาไป300อ่ะคิดอะไรไม่ออกเอาราคาเนี่ย นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่แก้เขินนะครับแก้เขินซะหน่อย นะครับแล้วก็องค์นี้ นี่องค์นี้จะเป็นสายใต้นะครับเนื้อออกแบบว่าแร่พวงนะครับเนื้อออกแบบแร่พวงเลยนะครับเป็นของสายเขาอ้อนะอาจารย์เอียด โหยันแบบถ้าเส้นขนาดเนี้ยพี่นะต้องยอมเขาแล้วล่ะถ้าเส้นขนาดเนี้ยดูการหล่อดินะดูกับวิธีการหล่อในการปั้นหุ่นเทียนโอ้โหแบบต้องยอมเขาเลยพี่นะศิลปะเขานี่แบบลึกล้ำมากเลยนะผมเอา900ราคานี้หาซื้อไม่ได้แน่นะครับพระสมบูรณ์แบบครับพี่900ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ มเหสวน เนื้ออย่างสวยนะครับมเหสวนครับพี่อันนี้เนื้อสวยจริง เห็นไหมเนื้อสวยจริงเราต้องยอมรับนะครับมเหสวนดูง่าย นะครับมเหสวนดูง่ายสบายตา เอาไป500 บาทนะครับมเหสวนนะครับนะคือราคานี้เป็นราคาที่ต้องใช้ว่าเป็นราคาแบ่งปันกันในช่วงเช้านะครับไม่มีนะราคาเนี้ยนะครับพี่จ๋า ไม่มีอีกแล้วนะพี่นะนะครับแล้วก็ องค์นี้พี่ อันนี้น่าจะเป็นสมเด็จนะครับแต่อาจจะก็เรียกเก่าก่อนหลุดล่อนตามกาลเวลานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเก่าก่อนหลุดล่อนตามกาลเวลา พี่ดูเนื้อเดี๋ยว เก่าก่อนหลุดล่อนตามกาลเวลา เนี่ย โอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ย เอา300นะครับก่อนเก่าๆหลุดล่อนนะเอาไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็ซุ้มกออันนี้ซุ้มกอดำ สวยนะ ซุ้มกอดำ อ๋อสวยจริงนี่ดูดิ โอ้โหดูเนื้อได้เลยพี่นะครับซุ้มกอดำ ซุ้มกอดำเอา500ซุ้มกอดำแล้วก็เป็นพระปางมารวิชัยพี่นะครับเป็นคล้ายๆเหมือนแบบ เป็นพระอู่ทองไหมนะครับเป็นพระอู่ทองหรือจะเป็นพวกเชตุพลนะครับประมาณนี้นะ เอา300นะครับเนื้อตะกั่ว นะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะเอา300 บาทนะครับ300แล้วก็เป็นพระกิ่ง ผมบอกแล้วพระกิ่งเก่านะครับอันนี้เก่าจริงดูเนื้อเดี๋ยวออกแดงเลย เห็นไหมเนื้อออกแดงเลยพี่นะครับเป็นพระกิ่ง เนี่ยเก่าจริงเห็นไหมพระกิ่งนะครับเป็นจริงๆอ่ะเป็นเขาเรียกว่าพระกิ่งอะนะ เอาอย่านะลืมชื่อกันเนี่ยนะเช้าๆคิดไม่ค่อยออกเนี่ย ถือกระทาเนี่ยนะครับเป็นพระกิ่งคล้ายๆของหลวงพ่อเต๋คงทองอ่ะ เขาเรียกพระกิ่งนั้นสวนเต่า ถือกระทาเอา300นะครับพระกิ่งสวนเต่าถือกระทาไป300 บาทนะครับเราก็ อาบาเช่นะครับอันนี้สวยนะนี่เพิ่งได้มารอบเช้าเนี่ยดูเนี่ย นะครับนี่เป็นอาบาเช่นะครับไปดูเนื้อดูร่องรอยตกแต่งแทงตะไบนี่ได้มารอบเช้าเลยนะ นะครับอาบาเช่ เอา500นะอาบาเช่ได้รอบเช้าเนี่ยพี่นะเพิ่งได้มาเลยนะอันนี้ยอดขุนพลนะครับลพบุรีพี่เนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับยอดขุนพลลพบุรีนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง นะครับสนิมแดงครับพี่เนี่ย อันนี้เป็นของลพบุรีนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดง ซึ่งเป็นพระที่แบบเข้าใจง่ายพี่นี่ครับซึ่งเป็นพระที่เข้าใจง่ายนะครับสนิมแดงนี่ติดหน้าติดตาด้วยนะดูดิ สวย นะครับสีแดงขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่ เอา500 บาทผงสุพรรณได้มา2 องค์อันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะอันนี้เอา900นี่ ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับเนื้อแกร่งเนื้อแน่นเนื้อหูจี๊ดจ๊าดซะขนาดเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเอา900 บาทนะครับ900แล้วก็องค์นี้พี่พระท่ากระดาน นะครับองค์นี้เป็นพระท่ากระดานเนี่ยพี่ เห็นไหมท่ากระดานกาญจนบุรีนะครับพระท่ากระดาน ท่ากระดานเอา500นะครับท่ากระดานนะเอา500 บาทนะครับแล้วก็นวะนะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะ3โค้ด หลวงปู่โต๊ะ นะครับหลวงปู่โต๊ะนี่เป็น ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเนื้อเนี่ย หลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้หลวงปู่โต๊ะเอา900พระกิ่งหลวงปู่โต๊ะ900 บาท นะครับ กิ่งหลวงปู่โต๊ะหายากนะพี่นะนะครับ3โค้ดด้วย แล้วก็องค์นี้เป็นของปู่สุขกับพี่หัวหาด แนวหัวหาดหลังลายภาพรอยจานเดิม พี่ดูผิวได้เลยนะครับอันนี้ปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพี่เอา500 บาทนะครับอันนี้หลวงพ่อเงินลงรักนะครับองค์พ่อเงินครับพี่นะพิมพ์นิยมลงรักธรรมชาติจริงๆแห้งนะครับแนวลอกเลียนแบบไม่ได้หรอกพี่รักกระทองเนี่ยนะครับลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับด้วยเนื้อโลหะด้วยคราบรักด้วยคราบทองอ่ะ นี่พิมพ์นิยมนะครับดูเส้นดูแขนดูพิมพ์ดูทรงได้เลย นะครับอันนี้พิมพ์นิยมนะ เอา900 บาทนะครับหลวงปู่ทวดวัดพระโค นะอันนี้พระโคดูง่ายนะครับหน้าตาติดคมชัดลึกนะครับคราบน้ำว่านเดิม เอา500 บาทแล้วก็อุปอันนี้จะเป็นพังพการนะครับเป็นอุปคุตพังพการเนี่ยพี่นะครับมีงูด้วย พังพการนะครับหลังยันชัดเจน เอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณครับพี่รอยกดเดิมๆอันนี้อยู่ในเลี่ยมนะผงสุพรรณ เห็นไหมได้เก่าได้ธรรมชาติ พระผงสุพรรณนะครับได้เก่าได้ธรรมชาติเอา500 บาทนะครับเอา500แล้วก็ พ่อกวยพี่นะครับกุมารหลวงพ่อกวย อันนี้แท้ดูง่ายนะครับนี่ดูเนี่ย กุมารหลวงพ่อกวยนะหลังยันเนี่ย หลวงพ่อกวยพี่อันนี้หลวงพ่อกวยแน่นอน 100% เอา900กุมาร นะครับกุมารหลวงพ่อกวย900 บาทนะครับ สมเด็จ องค์นี้บางขุนพรหมครับพี่ นะเป็นพิมพ์สังกติ เห็นไหม เป็นพิมพ์สังกติครับพี่ ด้านหลังมีเหมือนมีตายางนะเห็นไหม ด้านหลังมันมีตายางแบบ เนี่ยเป็นเส้นรัศมีแบบเนี้ย ด้านหลังมีตายางด้วยนะเอา500นะครับ500 บาทนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นของสายเขาอ้อนะอันนี้น่าเป็นของอาจารย์ปานนะอาจารย์ปานเขาอ้อ โหเนื้อโลหะก็ดูแท้ดูง่ายเลยพี่เอา900นะอาจารย์ปานเขาอ้อไป900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็วัดพระโคครับพี่นะครับอันนี้จะไป ฝังอยู่1 เม็ดแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นตะกรุด9 ดอก หน้าตาสวยเดิมธรรมชาติ เอาไป500พระโคครับพี่นะครับ เนี่ย ได้ไป1 องค์พี่เอาไป500 บาทนะครับแล้วก็สมเด็จ นะครับสมเด็จองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์สังกติกับพี่บางขุนพรหมนะครับสังกติไม่มีหู สังกติไม่มีหูนะครับบางขุนพรหมนะบอกผมแบบนี้นะสังกติกับพี่แต่ไม่มีหูนะ นะครับเป็นพิมพ์สังกติเนื้อสวยมากองค์นี้ เอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับสังกติไม่มีหูรายการสุดท้ายได้ท้ายสุดกับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมกับพี่ลายมุ้งเดิมนะครับเกิดจากโลหะเนาะการเซตตัวของโลหะ นะครับนะการหดตัวการเซตตัวของโลหะนะครับนะอุณหภูมิการหล่อไม่เท่ากันเนาะ และเนื้อที่ไม่เข้ากันนะครับก็จะมี ลายมุ้งขึ้นมานะครับลายมุ้งแล้วก็ช่อด้านล่างนี่เดิมๆเลยนะ เอา900 บาทนะครับพระสวยพระเดิมเนี่ยพี่ลองดูดิพิมพ์ไม่มีมือรองนะครับนะพิมพ์ไม่มีมือรองกับพี่นะจีวรนี่ผิวมากนะครับพี่จ๋าจีวรนี่ผิวมากนะครับเอา900 บาท นะครับ เช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไม่เช้านี่อีกนิดนึงนะครับโอ้โหอย่าเพิ่งไปนะครับเหลืออีกถุงนึงแม่เกือบจะไปซะแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสตางค์แบบเหมือนจะเป็นแบบสตางค์รูเก่าๆนะเนี่ย นี่อีกชุดนึงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะมันอยู่ในเขาเรียกมันอยู่ในโอ่งอ่ะโอ่งเก่าโอ่งน้อยๆอ่ะเนี่ยผมว่าเทมาให้เนี่ย มีสตางค์รูแบบโบราณโบราณนะเอา300อ่ะหมดถุงเนี่ย300 บาทสตางค์รูไม่รู้โบราณยุคไหนนะถ้าใครอยากได้ก็จัดไปแล้วกันพี่ดูในคราบฝุ่นคราบอะไรเต็มหมดเนี่ย นี่ได้มาชุดเช้าเลยนะครับผมลืมให้ดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมลืมนะครับไม่ลืมเนี่ยเอาไป300 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆจะสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ